สวัสดีครับคุณผู้ชม รายการ Kaset 5G เกษตรคุณภาพวันนี้นะครับ เรามาอยู่ที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ คงไม่ต้องบอกนะครับว่าผมจะมาทำเรื่องอะไร ข้างหลังผมเนี่ยส้มล้วนๆสวนส้มเต็มไปหมดเลยนะครับ วันนี้เราจะมาทำเรื่องส้มกันนะครับ แต่ว่าผมขอตั้งชื่อตอนว่า ส้มพูดได้ครับผม ของบอยนี่ปลูกสายน้ำผึ้งหมดเลย
ใช่ครับสายน้ำผึ้งหมดเลยครับ
แล้วของบอยมีปลูกกี่ไร่ทั้งหมด
ของผมมีทั้งหมด36ไร่ครับ
นิดหนึ่ง
ครับ
ต่อไร่ได้กี่บาท
ต่อไร่ครับ เอากำไรเลยนะครับ
อ่ะเอากำไรเลยอ่ะ
กำไรประมาณไร่ละแสนครับ
แล้วส้มเนี่ยเวลาเราปลูกเนี่ย อายุเท่าไหร่เราถึงเก็บได้
จากเริ่มต้นปลูกเสร็จปุ๊บต้องรอไปอีกประมาณ18เดือนถึงจะเริ่ม
18 เดือน
ไว้ผลได้ แล้วก็หลังจากเริ่มไว้ผลอีกประมาณ10เดือนถึงจะเก็บผลผลิตได้
ประมาณ2 ปีกว่า3 ปี
ประมาณ3ปีครับถึงจะ
ถึงจะเก็บผลผลิตได้
ได้ครับใช่
แล้วก็อีกทีนี้เก็บไปจนถึงอายุเขาเท่าไหร่เราถึงจะเก็บไม่ได้แล้วต้อง
เอาจริงๆนะครับผมในสวนมันก็มีเป็น20กว่าปีมันก็อยู่ได้นะครับยังไม่ตายนะครับ
เหรอ เพียงแต่ว่าเราก็ดูแลบำรุงเรื่องน้ำเรื่องปุ๋ยเรื่องดิน
ใช่เราก็ ครับดูแลไปเรื่อยๆครับอยู่ได้
วิธีการดูแลไร่สวนส้มของบอยมันอะไร
ครับ
ดินดูแลยังไงน้ำให้ปุ๋ยให้อะไรยังไง
เราก็จะให้ปุ๋ยคอกไปก่อน
ปุ๋ยคอก
ครับปุ๋ยคอกปุ๋ยอินทรีย์เข้าไปเพื่อบำรุงดินไปก่อนส่วนน้ำนี่ก็จะให้ช่วงนี้ก็เป็นวันวันเว้นวัน
อืม อืม อืม
ให้น้ำเยอะๆเพื่อว่าที่จะไปกระตุ้นให้มันแตกตอกแตกตาออกมาเยอะๆครับ
อืมอืม
และในส่วนของปุ๋ยก็ช่วงนี้ก็จะใส่ปุ๋ยสูตรเสมอไปก่อนครับเพื่อให้บำรุงต้นบำรุงอะไรไปก่อน
อืม ที่นี่พี่เห็นส่วนใหญ่ใช้น้ำกันแบบนี้คืออะไรเนี่ย
เป็นมินิสปริงเกอร์ครับพี่เอาไว้ให้น้ำมันจะประหยัดน้ำด้วยเพราะว่าเราต้องเก็บน้ำไว้ในใช้ในช่วงฤดูร้อน
อืม อืม
เพราะว่าช่วงฤดูร้อนอาจจะน้ำไม่พอเราก็ต้องประหยัดน้ำด้วยช่วงนี้ครับ
อืม อืม อืมพวกศัตรูพืชหรือวัชพืชเนี่ยเราดูแลจัดการเป็นยังไง
ศัตรูพืชเนาะ
อ่า
เราก็จะใช้สารเคมีครับแมลงศัตรูพืชเช่นเพลี้ยไฟไรแดงพวกนี้ครับที่จะเข้ามาทำลายในช่วงผลเล็กผลดอก
อืม อืม อืม
ตอนที่มันเป็นดอกในช่วงนี้ครับ
แล้วโรคอ่ะ
โรคพืชช่วงนี้ยังไม่น่าจะมีนะครับเพราะว่าต้องเกิดผลครับ
อืม
ช่วงนั้นก็จะมีในส่วนของแคนเกอร์ส่วนของสแคปครับเข้ามาทำลายในส่วนของผลครับ
อืม อืม เราก็ใช้
ปราบโรคพืช
ปรับโรคพืช
ใช่ครับยาปราบโรคพืชก็เอามาฉีดพ่น
ครับ วัชพืชอ่ะหญ้าอะไรพวกเนี้ย
ในส่วนของหญ้าวัชพืชพวกนี้ก็ใช้เครื่องตัดหญ้าตัดครับ
เครื่องตัดหญ้าอ๋อ
เพราะว่าเราต้องการที่จะให้หญ้าวัชพืชพวกนี้ครับคลุมหน้าดินไว้ด้วยไม่ให้น้ำมันระเหยออกไปเร็วครับ
อ๋อ อืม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 
ครับ
ของบอยนี่ได้ GAP ไหม
ได้ครับได้ GAP อยู่
อ๋อแสดงว่าสิ่งที่เราใช้สารเคมีในการกำจัดศัตรูพืชโรคพืชหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ครับแต่เราจะต้องใช้ให้ถูกวิธี
อืม
ว่าจะทำยังไงให้มันปลอดภัยกับตัวเอง
อืม
กับผู้บริโภค
อืม
ว่าจะทำยังไงครับ
อืม
มันก็ต้องมีกระบวนการในการจัดการ
ส้มในเชียงใหม่เนี่ยปลูกกันประมาณ3-4 หมื่นไร่ อยู่ที่ฝางเนี่ย
ครับ
ครึ่งหนึ่ง
ครับครึ่งหนึ่ง
ประมาณ
หมื่น
17,000 18,000 ไร่
ครับ ครับใช่
เนาะตอนนี้ส้มฝางโดนโจมตีเรื่องส้มอาบสารพิษ
ครับ ถ้าจะใช้คำว่าส้มอาบยาพิษนี่มันก็อาจจะเกินไปหน่อยพี่
เกินไป
เกินไปพี่เพราะว่าช่วงที่ เกษตรกรใช้ยาจริงๆครับก็จะเป็นช่วงนี้แหละครับช่วงที่กำลังมีดอก
อืม อืม ติดดอก
ติดดอก ช่วงนี้ก็จะใช้ปราบศัตรูพืชไปเรื่อยๆประมาณเดือนแค่2เดือนถึง2เดือน
อ่า อ่า
ไม่เกิน3เดือนครับ
ครับ
ที่จะใช้ยาฆ่าแมลงหรือว่ายาอะไรเยอะๆ
อืม
ช่วงนี้เท่านั้นแหละครับหลังจากนั้นเราก็จะห่าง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 
ครับ อืม
ในการควบคุมแมลง
อืม
เฉยๆ
อืม
เราจะไม่ได้ใช้หนักขนาดนั้นแล้วจนไปถึงช่วงที่เราเก็บเกี่ยวมันไม่มีแมลงศัตรูพืชตัวไหนครับที่จะมาทำลายได้แล้ว
อ่า ครับ
เราก็ ไม่ต้องพ่นก็ได้เปลืองเฉยๆเปลืองทุนเปลืองทุนครับ
อืม เปลือง ตังค์ <laughs> เปลืองตังค์
ครับเราก็ไม่ฉีดกันแล้วไม่ใช้กันแล้วครับช่วงนั้น
เออเออเออเห็นบอกว่ารวมกลุ่มกันเป็นอะไรนะเกษตรแปลงใหญ่
เป็นเกษตรแปลงใหญ่ครับเป็นกลุ่มเกษตรแปลงใหญ่ส้มสายน้ำผึ้งอำเภอฝางครับ
มีคนมีสมาชิกกี่คน
ตอนนี้มีสมาชิกอยู่30รายครับ
30 ราย
ครับ30รายมีพื้นที่ในสมาชิกในกลุ่มก็ประมาณ346ไร่ครับ
346 ไร่
ใช่ครับ
แล้วคิดว่าจะเพิ่มขึ้นมาอีกไหม
เพิ่มครับตอนนี้มีคนสนใจเข้ามาร่วมเยอะแล้วครับ
อืม ไอ้ที่เราเป็นเกษตรแปลงใหญ่แล้วพอมารวมกันแล้วเนี่ยมันได้ประโยชน์อะไรบ้าง
ได้ประโยชน์ในส่วนของ มีหน่วยงานภาครัฐเข้ามาช่วยเหลือให้ความรู้และให้งบประมาณในส่วนของวัตถุดิบเข้ามาช่วย
อ่า อืม
และมีการแชร์ข้อมูลกัน
อืมอืมอืม
ว่า แชร์ข้อมูลในส่วนของแมลงศัตรูพืชการ
อ๋อ
บริหารจัดการในสวนอย่างเงี้ยครับ
เออเออเออ
นำความรู้มาพัฒนาของแต่ละสวนเพราะว่าแต่ละสวนก็ยังมีจุดเด่นของแต่ละสวนอยู่แล้ว
อืม อืมอืม
เอามารวมกันเอามาแชร์กัน
อืม อืมอืม
ก็จะทำให้ทุกสวน มีคุณภาพเยอะขึ้นมา
เหมือนจับมือกันไว้แล้วไปด้วยกัน
อ่า ใช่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 ครับช่วยช่วยกันช่วยกันนะครับ
ประมาณนั้นไหม ประมาณนั้นนะ ช่วยช่วยกัน เออนอกจากเป็นเกษตรแปลงใหญ่แล้วได้เห็นบอกอะไรมีวิสาหกิจชุมชน
วิสาหกิจชุมชนกลุ่มวัยรุ่นทำส้ม
กลุ่มวัยรุ่นทำส้ม
ใช่ครับ
มีคนมาร่วมเยอะไหมเยอะยัง
ตอนนี้ในกลุ่มวิสาหกิจจะมีอยู่ประมาณ10กว่าราย
10 กว่าราย
ใช่ครับ
แสดงว่าเป็นคนรุ่นใหม่
ใช่ครับคนรุ่นใหม่ทั้งหมดเลยครับ
เออเรามารวมกันแล้วเราทำประโยชน์อะไรให้กลุ่ม
ในส่วนนี้เราจะนำส้มนี่นะครับส้มสายน้ำผึ้ง
อืม
เอามาอบแห้ง
อ๋อแปรรูป
แปรรูปครับแปรรูป
แปรรูป
ออกมาเราก็จะใช้ส้มสายน้ำผึ้งที่ ไม่ใช่ว่าตกเกรดประมาณว่าผิวไม่สวย
ผิวไม่สวยอ่า
ผิวไม่สวยผิวดำผิวเนี่ยครับ
อ่า อ่า
จากการทำลายของแมลงศัตรูพืชแต่ข้างในมันยังดีอยู่
อ่าอ่า อ่าอ่า
เราก็ใช้ในตัวนี้นะครับมาเพิ่มมูลค่า
อ๋อเพิ่มมูลค่าโดยการแปรรูป
ครับ แปรรูปออกมา
เป็น
เป็นส้มอบแห้ง
ส้มอบแห้ง
ใช่ครับ
อ๋อ อันเนี้ยเนี่ยเราใช้วัตถุดิบผลสดอย่างเงี้ยเท่าไหร่ถึ
อ่า
งจะได้อันนี้เท่าไหร่เนี่ยอันนี้เท่าไหร่
อันนี้หนึ่งประมาณกิโลหนึ่ง
ประมาณกิโลนึง แล้วเราต้องใช้ไอ้ผลสดๆนี้มาทำอันนี้ใช้กี่กิโล
ประมาณ 15 โลครับ
15 โลสดนี่ปกติขายโลกี่บาทเอาจากสวนเลย
เฉลี่ยก็ประมาณ 25 บาทครับ
25 บาทต่อกิโลอันนี้ผลสดนะ
ครับผม
แล้วพอมาทำนี้ใช้15 กิโล
ครับ
จากผลสดมาทำเป็นนี้ได้1 กิโล
1โล 1 กิโล
แล้วขายกี่บาท
ถ้าเป็นราคาส่งก็อยู่ที่ประมาณ1,300ถึง1,700ครับ
อันนี้เราส่งเราทำแล้วเราส่งยังไง
เราเป็น pre-order ครับ
pre-order
pre-order
อ๋อต้องมีคนสั่งมาไม่
นะ
มีวางขายกันทั่วไปเงี้ยหรอ
ไม่มีครับคือเราเคยทำวางขายอยู่ครับ
แล้วยังไง
แต่มันมีอายุของสี
อ๋อ
ตัวผลผลิตอยู่ครับ
อ๋อเหรอ
ยิ่งไว้นานมันจะมีสีคล้ำ
อืม
โดยธรรมชาติของมันครับ
อันนี้เราผสมอะไรไหม
ไม่ครับสดๆเพียว
ไม่เลยสดๆเลยใช่ไหมได้มา แกะเปลือกล้างก่อนแกะเปลือก
ๆเปลือก
หั่นวางบนนี้
ครับ
แล้วอะไรไปอบ
เข้าตู้อบ
ตู้อบนี่คืออบ
ตู้อบลมร้อนครับ
ตู้อบลมร้อนคือตู้นี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เบนพูดในฐานะที่ปลูกส้ม
ครับผม
พูดแทนส้มพูดได้พูดยังไง
ครับผม แล้วก็จะบอกว่าทานเราเถอะ
ครับ
เรามีวิตามินซี
วิตามินซีครับครับ
อร่อยดีมีประโยชน์ครับ เราดูแลแบบ มีมาตรฐาน
มาตรฐานอะไร
มาตรฐาน GAP ครับผม
อ๋อได้ GAP ด้วย
ใช่ครับได้ได้ครับผม
ที่สวนได้ อ๋อ
เราใช้สารเคมีอยู่
ครับ
เราไม่ปฏิเสธ แต่ว่าเราใช้ในระดับที่ปลอดภัย
เออ
ต่อผู้บริโภคครับ
เออ
พวกผมก็เป็นเกษตรรุ่นใหม่นะครับเป็นวัยรุ่นทำส้มนะครับ
เออเออ เออเออ
พวกผมก็ จะพยายามทำให้มันดีที่สุดครับเท่าที่จะทำได้ครับจะใช้ความรู้ใหม่ๆ
ครับ ครับ ครับ
จะใช้ความรู้ในเรื่องสารเคมี เราจะเลือกใช้
อืม
ที่จำเป็นเท่านั้นครับ
อืม
ส้มนะครับเป็นพืชเศรษฐกิจของจังหวัดเชียงใหม่เป็นสิ่งที่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวหรือว่าผู้บริโภคต่างๆเข้ามาในจังหวัดเชียงใหม่ได้
ครับ ครับ ครับ
ก็อยากจะให้ผู้บริโภคเปิดใจหน่อยว่า
อืม
ส้มเนี่ย มันเป็นส้มที่ปลอดภัย เป็นส้มที่เกษตรกรตั้งใจทำ
ครับ
ส้มสายน้ำผึ้งนะครับเป็นอาชีพของเกษตรกร
อืม อืม
ที่มีมาตั้งแต่ช้านานแล้ว
อืมอืม
มาเป็น 30-40 ปีแล้วครับในส่วนนี้ก็อยากให้ผู้บริโภคเห็นใจเราด้วย
อืมอืม
ส้มพูดได้นะครับ ผมว่าเพื่อนผมแต่ละคนก็พูดไปค่อนข้างจะหมด
อืม
ทุกอย่างเลยครับ
แล้วเรา
ในเรื่องของ คุณประโยชน์
อ่า
ในเรื่องของกรรมวิธีการผลิต
อ่า
ในเรื่องของการมี GAP ในการรับรอง
อ่า อ่า
ผลผลิตที่ออกไปสู่ท้องตลาด
อ่า ครับ
สำหรับผมอยากจะฝากในเรื่องของกลไกทางการตลาดมากกว่า
โอเค
ที่มีการโจมตีกันในเรื่องการใช้สารเคมีการใช้อะไรเพราะว่ามันสร้างผลเสียให้กับเกษตรกรค่อนข้างจะกว้าง
อ่า เออ เออนะนะ
ครับเพราะว่าเกษตรกรแต่ละคน ที่เขาทำมาก็ตั้งใจทำกว่าจะได้ผลผลิตออกมา
ครับ ครับ
ในเรื่องของผลผลิตที่มันออกมาให้มันเป็นไปตาม กลไกตลาดที่แท้จริงดีกว่า
อืม
อย่ามาโจมตีกันแบบนี้ดีกว่า
เนาะ ช่วยกันส่งเสริมเนาะช่วยกันส่งเสริมดีกว่าอย่าทำลายกันเลย
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
เนาะ เนี่ยครับก็คือเสียงจากส้มนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ